เออ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง KoJo Channel นะครับท่านผู้ชมเนี่ยวันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบ เออว้าว นี่อะไรกันเนี่ย ผมก็จะมาเล่นแบบอ่า นินจานะครับท่านผู้ชมที่เป็นแบบคล้ายๆเออ เป็นแบบ คล้ายๆจากการ์ตูนเรื่องนารูโตะนี่นะท่านผู้ชมซึ่งก็ใช่นะครับท่านผู้ชม ก็เนี่ยก็จะเป็นแนวแนวสร้างบ้านเราสุดลุ้นสู้กันอะไรอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชม ผมก็ได้ทำการเรียกอ่ะเป็นบ้านหลังนี้นะเปลวไฟเปลวไฟสีเข้ม เปลวไฟสีเข้ม เอ่อซึ่ง คลิปนี้นะครับผมนะคุณปื้มกับอะไรว่า ปูนะครับผมนะก็ไม่ได้มานะผู้ชม ไม่ได้ฉายเดี่ยวนะผู้ชม ซึ่งเอ่อ ไอ้พวกสองคนนั่นนะผมมันก็ได้นอนไปแล้วนะผู้ชมแม่บอกให้นอนนะผู้ชม โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลา อะไรวะ เดี๋ยวนะผู้ชม เที่ยงคืนนะผู้ชมก็ไม่แปลกที่อ่าไอ้สองตัวนั่นจะนอนนะผู้ชม โอเคมาครับเราก็จะมาเล่นเกมกันต่อนะครับ อ่า ผมเลือกเป็นบ้านหลังนี้แล้วใช่อ่าใช่ใช่ใช่ อ่า ดูเหมือนว่าตอนผมเข้ามาใหม่ๆมันจะมีเอฟเฟกต์หรือว่าอะไรเนี่ยท่านผู้ชม หรือว่าให้ให้ผมมารับเงินตรงนี้ป่าท่านผู้ชมใช่ใช่นะครับ เอานี่ไงได้ตังค์มาเมื่อกี้ โอเคก็อัพตรงนี้ไปอ่า นี่จะน่าอ่าอ่าไอ้เจ้าสองตัวนี้น่าจะทำให้แบบตังค์เราเพิ่มขึ้นนะท่านผู้ชม เอ่ออันนี้ก็ เจนสองอย่างนั้นเหรอ อ่าอันนี้ก็น่าจะทำให้ตังค์เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคุณผู้ชม อ่าฝั่งนี้ล่ะ อัพไปโอเค นะอ่าอันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะคุณผู้ชม ที่เพิ่มตังค์นะครับผมนะ เอออันนี้คืออะไรเลเซอร์ประตู วัดเลเซอร์ประตู แล้วอันนี้คือผนังผนังหนึ่งผนังหนึ่งอย่างนั้นเลย โอเคเก็บตังค์มาแล้วก็อัพอัพผนังหนึ่งไป อัพไปอีกเอ้ย เอ้ยอันนี้ผนังสามไป ไปตังค์ หกร้อยห้าสิบเลยหรือ โอเค ตังค์เหลืออยู่หกร้อยสิบห้าบาทโอเค อ่าลองอัพอ่าเลเซอร์ประตูไป นี่นี่เลเซอร์ประตู โอ้โห จะทำอะไรได้วะเนี่ยหรือว่าเอาไว้กันคนเอาไว้ไม่ให้คนเข้ามาในบ้านอะไรแบบนี้ใช่ไหม ไม่ใช่นะผมนะ แล้วอ่าไอ้ตรงนี้ล่ะ power pad ลองอัพไป อันนี้คือเอ้ยหรือว่าอันนี้จะเป็นอ่า หรือว่าอาวุธหรือเปล่าอ่ะแบบ เหมือนหรือว่ามันจะเป็นแบบชื่อของอ่า อ่าเปลวไฟสีเข้มหรือว่ามันจะเป็นอาวุธของบ้านหลังนี้ ลองอัพดูไปสิ ยังไง อ่าเขียนว่าดาบมืดอ่ะลองเหยียบไปเฮ้ยนี่ไงเป็นดาบมืดที่ผม ดาบมืดนี่ โอเคนี่เราตอนนี้เราได้ดาบมืดมาแล้ว ตอนนี้ศัตรูเรา ทำไม ทำไมเหลือแค่อ่าคนนั้นคนเดียว ที่อยู่บ้านทำไมคนอื่นคนอื่นออกไปหมดแล้ว ตอนนี้ผมคือคนที่รวยที่สุดในเซิร์ฟเวอร์อย่างนี้เลย โอ้โห แล้วคนอื่นหายไปไหนหมดดิ บ้านบ้านว่างเหรอ เก็บตังไปแล้วก็ทำการอัพเกณฑ์ที่สี่ แล้วก็เหลืออีกเกณฑ์หนึ่ง ไม่ใช่เกณฑ์หนึ่งอยู่มันเหลืออีกเอ่อ เอ้ยยังไงท่านผู้ชมเอ่อสังเกต ใช่ปะ อ๋อถ้าถ้าเราอัพไปแล้วอ่ะเจ้าตัวแท่งดำๆเนี่ยก็จะกลายเป็นสีเขียวหรือเปล่าไม่ใช่นะท่านผู้ชม ก็แสดงว่าเราเหลือเอ่อตรงนี้อีกอัพอีก สามครั้ง ก็จะทำให้เราแบบได้ได้ตังค์เยอะขึ้นกว่าเดิม เอ้ยต่อไป คือตอนนี้ตังค์ผมก็พอแล้วลองอัพอันนี้ไปดู เฮ้ย อะไรโจมโจมตีไฟมืดโจมตีไฟมืดอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนะ ให้โจมตีไฟมืดไปยังบ้านตรงนั้นเฮ้ยเมื่อกี้มีเสียงเนตรด้วย หรือว่านี่จะเป็นเนตรอิตาจิ เห็นไหมทำไมมันเป็นสีดำอ่ะ ก็จะเป็นเทวีสุริยา ปล่อยไปตรงนั้นเทวีสุริยาเปลวไฟสีมืด เปลวไฟสีมืด เฮ้ยทำไมเซิร์ฟนี้มีคนน้อยจัง เอ่อ เปลวไฟสีมืด เอ่อเซิร์ฟนี้คนน้อยอ่ะเอ่อลองเอ่อผมว่าเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่านะพี่ บ้านหลังนั้น ผมจะได้บ้านหลังเดิมแล้วก็มีพ่อหนุ่มคนนี้เขาวิ่งมาแล้วก็ใช้ดาบฟันผม เอ้ยใจเย็นดิ วิ่ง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 เอ้ยใจเย็น โอเคครับผมสำหรับ อ่าเมื่อกี้ที่ผมได้ทำการฟาร์มเงินจากอะไรก็ฟาร์มเงินจากบ้าคลั่งแล้วก็เอามาอัพเจ้าพวกนี้แหละที่ผมก็ได้ประมาณนี้แล้วผมนะ โอเคอันดับแรกเราก็จะทำการแบบไปถล่มล้างเจ้าพวกคนที่เคยแกล้งเราต้นเกมนะครับที่ผมไม่ใช่ต้นเกมตอนเข้าเกมครั้งแรกนะ เราก็จะเอาอ่า พลังทั้งหมดที่เรามีนะครับผมนะอ่า ที่เป็นของอิตาจินะครับผมนำมานะ อ่า สำหรับเจ้าอ่าสองที่เนี่ยนะผมนะที่เป็น เอ่ออะไรว่าที่เขาเรียกว่าเอ่อ ผมน่าจะไม่ได้อัพนะก็ท่านผู้ชมนะว่ามันเอ่อใช้ตังค์เยอะไปนะพี่ ขอใช้เจ้าพวกที่ยังแบบใช้ตังค์ยังไม่เยอะนะท่านผู้ชม โอเคอันดับแรกนะผมนะก่อนที่เราจะไปสู้คนอื่นเราต้องทำการเบิกเนตรก่อนนะ เบิกเนตรกระจกกระจกเงาเมืองมือบุพาแล้วท่านผู้ชม ขอโทษที่ลิ้นพันนี่นะท่านผู้ชมเราก็ทำการเบิกเนตรออกมาเนี่ยเบิกเนตรเราก็จะเป็นแบบนี้เลยนะท่านผู้ชม เราจะไปทำการ ลมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พวกที่แบบเออ แกล้งเรา ต้นเกมนะท่านผู้ชม เราจะลองเอาคืนนะท่านผู้ชมซึ่งท่าอ่า เจ้าพวกสามท่าเนี่ยผมก็ยังไม่เคยใช้นะท่านผู้ชมไม่ใช่ดีสองท่า ครับเราลองใช้ดูดีกว่า อ่า ลองนี่เลยอันนี้คืออะไรใบมีดเหรอ ใบมีดหรืออีกา นี่อีกาเอ้ยมีสองคนนี้สู้กัน เราต้องเข้าไปแจม เข้าไปแจม แจมตาย อันนี้คืออะไร skill ที่สาม เอ้ยมีมีดซูซานโอออกมาเอ้ย skill ที่ห้าคืออะไรอ่ะ ปลาดาวกระจาย อันนี้ คือค้างคาวใบมีด เอ้ยเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้เจ้า เดี๋ยวเราจะยิง ไอ้เจ้านี่ไม่ใช่ไดโนเสาร์นี่มันคืองูนี่นะ ปลาดาวกระจายไป พายุเฮอริเคน พายุเฮอริเคน ดาบมือตาย <laughs> ตายไปหนึ่ง ยังเหลืออีกเอ้ยใจเย็นพี่ผมตาย ปลาดาวกระจายสัตว์หา บอลเกงตีเอ้ไม่ใช่ไฟดำทมิฬ ปลาตายคือมาดาราตาย โอเค คนไหนที่มันแกล้งเราต้นเกมต้องตายหมด ต้องการ ฆ่าล้างของพัน คือทำการเอาคืนอย่างสะสม ก็มีพวกนั้นสู้กันอยู่เรา ทำการปล่อย skill ไปแจม ขนมชุดขาว ลูกผี เฮ้ยนี่ผีเนี่ย ลืมสังเกตพ่อหนุ่ม ผิวดำ โอเคเบคอนทำไมตัวนี้มันกระโดดสูงเกินชาวบ้านชาวช่องเขา ไอ้ชาวบ้านชาวช่องเขา เจอพายุเฮอริเคน อ่า อะไรก็ไม่รู้ โจมตีไฟมืด พายุเฮอริเคน เฮ้ยจะตาย <laughs> ตาย <laughs> คนที่โดน skill แรกของเรา โดนไป อีพ่นไฟอย่างนั้นเลย เจอดาบมืดนี่ตาย ไอ้ไอ้เบคอนคนนั้นทำไมเกรียนจังเงี้ย เออพายุเฮอริเคน พายุเฮอริเคน ไปไหนแล้วอ่ะ โอ้มันขี้โกงอ่ะ โอ้ ตัวนี้มันกระโดดสูงแล้วมันจะไม่ตายอ่ะ อะไรเนี่ยก้อย นี่มันคือชื่อของตัวอะไร มันดาบมืด โอ้โหดาบ โอ้โห โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอ่าคลิป นินจานารูโตะไทคูนนะที่ชมเป็นแบบแนวสร้างบ้านที่โคตรจะมันซึ่งทำแบบ ผมก็ใช้แบบ ใช้เวลานานมากเลยนะครับผมนะในการฟาร์มนะผู้ชมซึ่งคลิปก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผู้ชมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอะบ๊ายบายจุ๊บๆ